คำเตือนการรีวิวนี้ใช้ความเห็นส่วนตัวอารมณ์และความรู้สึกหลังดูจบของผมเองเป็นที่ตั้ง ดังนั้นหากใครมีข้อโต้แย้งสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ที่ใต้คลิป โดยของงดใช้คำหยาบคายและคำด่า ไม่เช่นนั้นแบนอย่างเดียวนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับผมเต้ EndlessChannel และคลิปพิเศษ วันนี้จะมารีวิวซีรีส์ญี่ปุ่นชุดหนึ่งที่ผมดูแล้วค่อนข้างชอบครับเลยอยากมานำเสนอ แน่นอนว่าจะไม่มีการสปอยเนื้อหาสำคัญในคลิป แล้วผมคิดว่าคลิปนี้จะช่วยในการตัดสินใจสำหรับคนที่กำลังลังเลว่าจะดูดีหรือเปล่า เพื่อไม่เสียเวลาไปเริ่มกันเลยกับเรื่อง High and Low The Story of Sword ไม่ใช่เอาลูกเต๋าใส่ถ้วยแล้ววางเงินนะครับ <laughs> เรื่องย่อในอดีตมีกลุ่มนักซิ่งในตำนานที่เรียกตัวเองว่า Mugen นักซิ่งกลุ่มนี้เป็นนักซิ่งกลุ่มใหญ่มาก มีสมาชิกเกือบ ร้อย คน และเข้าปกครองเมืองเมืองหนึ่งเอาไว้ โดยไม่มีใครกล้าต่อต้าน จนกระทั่งมีพี่น้องคู่หนึ่ง ซึ่งรู้จักต่อมาในชื่อพี่น้อง Amamiya ได้ขึ้นมางัดกับกลุ่ม Mugen แค่ สอง คน ผลการต่อสู้คือ Mugen ไม่สามารถเอาชนะพี่น้อง Amamiya ได้ เลยสูญเสียอำนาจการควบคุมจนกลุ่มแตกไป ในขณะที่พี่น้อง Amamiya ก็เร้นกายหายไปเช่นกัน ต่อมาเมืองเมืองนี้ก็เกิดกลุ่มอำนาจขึ้นมาปกครองเมือง ห้า กลุ่มด้วยกัน คือ หนึ่ง สมาพันธ์ Sannoh นำโดยครอปบ้า อดีตสมาชิกรุ่นก่อตั้งของ Mugen White Rascals อันธพาลผู้สวมใส่ชุดสีขาวนำโดยร็อกกี้ โรงเรียนมัธยมปลายโอยะ นักเลงในชุดนักเรียนนำโดยมุรายามะ Rudeboy กลุ่มผู้พิทักษ์แห่งท้องถนนที่ถูกทอดทิ้งนำโดยสโมกี้ และครอบครัวดารุมะ กลุ่มที่ต้องการเพียงแก้แค้นนำโดยฮิวงะ และเมื่อนำตัวอักษรตัวแรกของแต่ละกลุ่มมาเรียงกันจะได้คำว่าซอส นอกจากนี้ยังมีกลุ่มอื่นๆที่หมายตามเมืองที่กลุ่มซอสปกครองอยู่ได้แก่ กลุ่ม Uemura กลุ่มมาเฟียท้องถิ่นที่ต้องการหาผลประโยชน์จากเมืองเมืองนี้ กลุ่ม Doubt กลุ่มที่ทำการซื้อขายมนุษย์โดยเฉพาะผู้หญิง กลุ่ม Mighty Warrior กลุ่มนักสู้ที่หลงใหลในแฟชั่นและดนตรี และนี่คือเรื่องราวการต่อสู้ของกลุ่มคนที่ต่างต้องการเติมเต็มความเชื่อและความต้องการของตัวเอง ส่วนเนื้อเรื่องทั้งหมดจะเป็นยังไงลองไปหาดูกันเองนะครับ ปัจจุบันณวันที่ผมลงคลิปนี้ซีรีส์ High and Low ออกมาครบแล้ว สอง ซีซั่นและมีภาค movie อีก สาม ภาคด้วยกันจะเรียงตามนี้นะครับ ภาค Road to High and Low เนื้อเรื่องจะกล่าวถึงช่วงเวลาก่อนจะเริ่มเนื้อเรื่องในซีซั่นที่ หนึ่ง เป็นเนื้อเรื่องตอนที่ Mugen ใกล้ล่มสลายและครอปบ้าตัดสินใจตั้งกลุ่ม Sannoh ขึ้นมา โดย movie ภาคนี้สามารถข้ามไปได้เลยครับไม่ต้องดู เพราะในซีรีส์จะอธิบายไว้คร่าวๆแล้ว ภาคต่อมาคือ High and Low the Movie เป็นเนื้อเรื่องต่อจากตอนจบของซีซั่นสองทันที อันนี้จำเป็นต้องดูครับไม่งั้นอารมณ์หลังดูซีซั่นสองจบจะค้างคามาก และภาคล่าสุดคือ The Red Lane อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องกึ่งๆ spin-off ไปเลยเพราะเนื้อเรื่องจะไปกล่าวถึงพี่น้อง Amamiya ที่กำลังออกตามหาพี่ชายคนโตซึ่งหายตัวไปนั่นเอง มาที่ข้อดีของเรื่องกัน อย่างแรกที่รู้สึกได้เลยคือการนำเสนอในฉากต่อยตี ผมมาดูสิ่งนี้แหละ <laughs> ออกแบบการต่อสู้ได้ดีครับ ถึงมันจะมีการโจมตีที่ดูเก๊กๆอยู่บ้าง เพราะมันไม่น่าจะเอามาใช้ในสถานการณ์จริงได้ แต่ก็ไม่ได้เวอร์จนเกินเหตุ ที่ผมชอบมากคือฉากการต่อสู้ของคนจำนวนมากครับ ดูลงทุนดี ใช้นักแสดงประกอบเยอะมาก อีกอย่างคือการลำดับคิวเข้ากล้อง ใช้การถ่ายทำแบบ long take ได้อย่างยอดเยี่ยม หรือแปลให้เข้าใจคือการใช้กล้องตัวเดียวถ่ายต่อเนื่องยาวๆเป็นนาทีโดยไม่ใช้การตัดต่อเข้าช่วย ซึ่งถ้าลำดับบทหรือคิวไม่ดีต้องถ่ายใหม่ตั้งแต่ต้นเลยครับ ขอชมในส่วนนี้ ข้อดีต่อมาคือการออกแบบและให้ธีมตัวละครของแต่ละกลุ่ม ซึ่งจดจำได้ง่ายมาก เพราะแต่ละกลุ่มมีเอกลักษณ์และเป้าหมายค่อนข้างชัดเจน อย่างสมาพันธ์ Sannoh ก็เป็นกลุ่มที่สร้างขึ้นมาปกป้องคนในกลุ่มและเพื่อนๆ กลุ่ม White Rascals ก็ปกป้องผู้หญิงที่ถูกเอาเปรียบหรือโดนทำร้าย กลุ่มมัธยมปลายโอยะต้องการพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตัวเอง กลุ่ม Rudeboy ต้องการปกป้องคนไร้บ้านและครอบครัวในพื้นที่เสื่อมโทรมกลุ่มดารุมะต้องการแก้แค้นกลุ่มอื่นๆที่เกี่ยวข้องเป็นต้น คือผมมองว่าวางพล็อตเรื่องมาดีทำให้มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับ ส่วนตัวผมชอบพี่น้อง Amamiya มาก คือให้อารมณ์เหมือนนักเลงตัวท็อปๆในเรื่องเรียกเขาว่าอีกา อีกอย่างเปิดตัวมาโคตรเท่อะโดยเฉพาะ Amamiya ฮิโรโตะเท่ทะลุจอ <laughs> ข้อดีข้อสุดท้ายคือธีมเพลงของแต่ละกลุ่มไล่ตั้งแต่ Mugen พี่น้อง Amamiya ยาวไปจนถึงกลุ่ม Mighty Warrior คือเพลงในเรื่องช่วยเพิ่มบรรยากาศได้เยอะเลยครับทำให้ดูแล้วสนุกขึ้นไปอีก ที่สำคัญนักแสดงกว่าครึ่งของซีรีส์ก็เป็นนักร้องนักเต้นอยู่แล้วด้วยครับ เข้าถึงอารมณ์ดีมาก มาที่ข้อเสียกันบ้าง ข้อแรกคือเรื่องการกระจายบทครับ เนื่องจากตัวละครเยอะมาก แต่เรื่องจะไปโฟกัสที่กลุ่มตัวเอกเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งบอกตามตรงว่าไม่ซาบซึ้งเท่าไหร่นะ <laughs> เอาจริงๆ อีกทั้งตัวละครระดับหัวหน้าของแต่ละกลุ่มก็อธิบายมาไม่หมด ยกตัวอย่างเช่น ระดับหัวหน้าคนอื่นๆของกลุ่ม White Rascals มัธยมปลายโอยะ หรือ Rudeboy บอกตามตรงบางตัวดูตั้งแต่ต้นจนจบผมยังจำชื่อไม่ได้ด้วยซ้ำบทพูดน้อยมาก บทต่อสู้ก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแบบเร็วเกินไม่ทันได้ซาบซึ้งหรือจดจำผมก็ลืมหมดแล้ว ยิ่งกลุ่มดารุมะ character หัวหน้ากลุ่มโคตรจืดจาง จนผมแอบสงสัยว่ามันขึ้นมาเป็นหัวหน้าได้ไงวะบางกลุ่มก็โผล่มาให้รู้ว่ามี แต่ผมดูจบแล้วก็ได้แต่ถามตัวเองว่าจะมีทำไม ตัดออกไปก็แทบไม่มีผลกระทบกับเนื้อเรื่องเลย อย่างเช่นกลุ่มสาวแว้นในเรื่องเป็นต้น ถ้าจะบอกว่าเวลาและจำนวนตอนต่อซีซั่นน้อยไปผมว่าฟังไม่ขึ้นครับเพราะเหตุผลข้อต่อไป ข้อเสียข้อต่อมาคือการ flashback ของเนื้อเรื่องตัวละคร คือคุ้มมาก อันนี้ด่านะครับไม่ใช่ชม เพราะว่าผู้กำกับพี่แกเล่นเอาฉากเก่าๆมาเล่นย้อนอยู่นั่นแหละ ย้อนเล่นซ้ำไปซ้ำมาบดบังเวลาการดำเนินเรื่องมาก อาจจะมองได้ว่าเป็นการตลาดหรืออะไรก็ตามแต่แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบวิธีการเล่าเรื่องแบบนี้เท่าไหร่ครับ คือมี flashback ก็มีได้ แต่ฉากเดิมที่เล่นย้อนอยู่ หกเจ็ด รอบผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะบอกตรง ข้อสุดท้ายคือการเล่าเรื่องแบบกักสุดๆ อันนี้บอกเลยแอบหงุดหงิดเพราะฉากไคลแม็กซ์ที่พวกพระเอกจะยกพลไปตีกับคนอื่น อยู่ๆพี่ก็ประเคนดราม่าเข้ามาซะงั้น คือดูแล้วแบบว่าอะไรวะ ที่แสบสุดคือเนื้อเรื่องมันไปต่อที่ภาค The Movie ครับ สรุปคือถ้าดูซีรีส์จบแล้วไม่ตามดู movie ต่อความมันในอารมณ์จะดิ่งลงเหวในทันที อยากจะบอกว่าเป็นการตลาดที่ชั่วร้ายมากอย่าให้เจอตัวนะ สรุป High and Low เป็นซีรีส์แนวแอคชั่น Gangster ที่ขายเอกลักษณ์และพล็อตเรื่องของตัวเองได้อย่างน่าติดตาม การออกแบบฉากต่อสู้ดูสนุกและอลังการ เพลงประกอบเข้าถึงอารมณ์เสริมให้ซีรีส์ยิ่งสนุก รวมถึงเครื่องแต่งกายของแต่ละกลุ่มก็แยกแยะได้ง่ายไม่สับสน แม้จะมีคนจำนวนมากอยู่ในฉาก ถ้าจะนับข้อเสียจริง ๆ แล้วคือการกระจายบทบาทตัวละครได้ไม่ทั่วถึง บางตัวเป็นระดับหัวหน้าแต่เหมือนมายืนประกอบฉากซะงั้น อีกทั้ง flashback ที่ใส่มาเยอะจนน่าเกลียด บทดราม่าที่ใส่มาไม่ดูเวล่ำเวลา รวมถึงเนื้อเรื่องบังคับให้คนต้องติดตามดูต่อในภาค movie อาจจะทำให้คนที่ไม่ชอบหยุดดูเรื่องนี้ไปกลางคันเลยก็ได้ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจและไม่ใช่การ spoil สามารถแชร์กันได้ที่กล่องคอมเมนต์ และสุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีทุกท่าน